ไฟหัวเรือสว่างวาบขึ้นพักหนึ่งมีแสงสว่างทำนองเดียวกันสาดมาจากตลิ่งเป็นรหัสที่รู้กันทั้งสองด้านอันเป็นฝ่ายเดียวกันพร้อมกับเสียงเตาฟู่เผาหัวแสงสว่างจ้าจากหัวเรือจ้างทอดต่อไปก็เห็นเรือแท็กซี่ขนาดย่อมจอดหมกอยู่ในกอหญ้าพักใหญ่เสียงเครื่องเรือติดเรือจ้างเข้าเทียบเรือแท็กซี่ลำนั้นไพรกระโดดลงจากตลิ่งพร้อมเจ้าหิมมูลดินเพื่อนคู่หู ง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีกว่ะเจ้ากิ่งร้อง สงสัยตอนนั้นมันเกิดไหวอะไรขึ้นวะแฝงพูดพลางหอบพลางกูกระชากออกมาจากเอวแล้วนึกว่ายังไงก็ส่งแม่งลงนรกเลยทุกอย่างเรียบร้อยดี ก็ดีทุกอย่างอะเว้นแต่ว่าจอมอาจารย์เราเสด็จไปกับเขาด้วยเฮ้ยไพรยาเองไม่แรงนักไม่ใช่หรอวะก็พอหลับสนิทหลายชั่วโมงทำไมเหรอ เปล่ากูเห็นอาจารย์เราแก่แล้วพอหลับไม่ตื่นจะเกิดลำบากไม่เป็นไรหรอกไพรรับรองเอาขึ้นเรือเองมัดแน่นหนาดีแล้วนะสอนชายตามองไปในเรือไพรเอาไฟฉายสาดลงไปก็เห็นศัตรูคู่พยาบาทของตนนอนระเนระนาดอยู่ในเรือถูกพันธนาการแน่นหนาด้วยฝีมือทหารเรือผู้เชี่ยวชาญในการผูกมัดเงื่อนเป็นพิเศษรัดข้อมือคนทั้งหมดเว้นเสียแต่ตาหย่อยคนเดียวแม่กาหลงเองยังโดนเข้าด้วยที่พันมือคือลวดไฟฟ้าหุ้มยางทั้งหมดมือไพร่หลังปากถูกอัดและรัดด้วยผ้าอีกทอดหนึ่งไม่มีทางไม่มีหวังที่ทั้งหมดจะช่วยเหลือกันอย่างไรได้ เรือจ้างลำนั้นถูกโยงเข้ากับเรือแท็กซี่แล้วจ่าซ้อนนายท้ายเรือจ้างก็โผลเข้ารับหน้าที่เป็นนายท้ายเรือต่อไป มันบ่ายออกมาจากตลิ่งตั้งหัวตรงไปยังตะวันตกครั้นแล้วก็พุ่งออกจากที่นั่นด้วยความเร็วสูง ตาหย่อยฝันว่าวันนั้นฝนตกใหญ่ตัวแกเองมีความสุขสำราญยิ่งนักเพราะอดแห้งอดแล้งน้ำฝนมานานในคอนั้นเป็นผุยผงเพราะกระหายน้ำแทบขาดใจตายอยู่ลอมมาล่อแกเล่นน้ำฝนกอบโกยน้ำฝนใส่ปากเสียเต็มอิ่มแต่มันไม่ค่อยอิ่มเอามือรองรับทีไรก็ไม่ได้น้ำฝนสมใจแกก็ได้แต่เลียน้ำฝนที่เปลอะปากคออยู่อย่างกระวนกระวาย แต่บ้าบอคอแตกอะไรเช่นนั้นมันตกโครมเดียวทะลักเข้าไปในปากในจมูกคราวนี้แกผวาจึงรู้ตัวว่าแกนอนอยู่ที่ใดที่หนึ่งและไอ้น้ำฝนนั่นมันก็ไม่ใช่แต่มันต้องเป็นน้ำที่ถูกเทโครมลงมาจากที่ใดที่หนึ่งหรือไม่ก็เป็นปี๊บขนาดเขื่องแล้วจอมอาจารย์ก็ได้สติลำดับเหตุการณ์ทั้งหลายออก บ้าสว่างแล้วแดดเหลืองจ้าเชียวนะ
นิยามการใช้ชีวิต
ดวงตาอันฟ้าฟางของแกค่อยๆย่นสภาพต่างๆที่พร่าพรายคงสภาพอันถูกต้องแกเห็นดวงหน้าของมวลมิตรผู้เยาว์กว่าแต่ร่วมเป็นร่วมตายมากับแกตลอดเวลานับตั้งแต่รุ่นหนุ่มจนแตกหนุ่มฉกรรจ์ ทำกูได้นี่มันทำยังไงกันแกผงกหัวขึ้นมาอย่างลำบากยากเย็นก็หมองกูบวมหมดแล้ว เสียงหัวเราะสนั่นลั่นคลื่นไหวไปหมดก็ดีแล้วนี่นะให้เขาหามมามั่งลากมามั่งเจ้าแฝงว่านี่เอากูขนาดนั้นเชียวหรือแกมองดูรอบตัวเพื่อค้นหาหลักฐานว่าแกถูกกระชากลากถูอย่างที่แฝงว่าหรือเปล่านี่มันทำยังไงกัน หมายถึงอะไรซ้อนถามยังขบขัน หมายถึงบะแล้วหมายถึงว่าเอามากันได้ยังไงเอาอะไรใส่เหล้าอ๋อไอ้เรื่องนั้นไม่ต้องถามเขาใส่ให้กินแล้วไม่ตายไม่ดีอีกเหรอแล้วไอ้กิ่งไอ้แฝงไงถึงไม่บอกกู บอกให้บรรลัยไปนะสิพอบอกแกก็ไม่กินเหล้านอกจากไม่กินเหล้าแล้วยังไม่พอไอ้เผื่อนให้แกกินเดี๋ยวแกก็ทำกระบิดกระบวนจนมันจับได้เท่านั้นเองแล้วเมียกูเรียบร้อยไปแล้วฮิมตอบข้าจัดการให้เป็นที่เรียบร้อยทุกอย่างไอ้ฮิมให้แจ้งหน่อยมึงว่าของมึงยังไงมึงจัดการกับเมียของกูเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างนั้นหรือ เปล่าจัดการให้นอนเหมือนแกนั่นแหละอย่าซักให้มากเรื่องไปเลยแกอย่าลืมก็แล้วกันเมื่อเมียแกฟื้นตัวแกเองต้องทำทีว่าแกเองก็โดนยาไอ้กิ่งก็โดนแล้วเราจะเปิดโอกาสให้เมียแกกับแกไอ้กิ่งหนีไปต้องทำให้สนิทนะคืนวันนี้อ๋องั้นเรียบร้อย ขบวนเกวียนสองเล่มเคลื่อนที่ต่อไปอีกพักใหญ่ถึงจุดหมายคือที่คุมขังอันแน่นหนามิดชิดซุกตัวของมันเองอยู่ท่ามกลางหมู่ไม้อันหนาทึบอันมิใช่ทางคนเดินและทางคนผ่าน เสือเพื่อนกำหนดชะตาชีวิตของเขาได้อย่างใกล้เคียงต่อความเป็นจริงในขั้นต้นเขาคิดว่าผู้หลอกเอาตัวเขามานั้นคงเป็นเถ้าแก่หงผัวนางเมียที่เขาเป็นชู้ด้วยและนางผู้หญิงคนนั้นคงต้มเขาแลกยับไปกับการกลับใจใหม่หรือไม่อย่างใดอย่างหนึ่งในด้านที่เป็นปรปักษ์กับเขา เขานึกถึงความแค้นของนายหงประการแรกคือการหักหลังเรื่องเงินประการสองหากนายหงรู้ระแคะระคายว่าเขาเป็นชู้กับเมียนายหงสองประการนี้ความตายคือการตอบแทนที่ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านั้นอีกแล้ว เสือเพื่อนเสียวคอหอยปราบไปหมดแน่นอนที่สุดพวกนี้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วที่นี่ก็ไม่ใช่ที่คุมขัง ไม่มีปัญหาอะไรอีกนางกาหลงเท่าหัวงูและไอ้ทารกนั้นล้วนแล้วแต่เป็นโจรร้ายฝ่ายตรงข้ามกับเขาทั้งสิ้น สิ่งแรกที่เสือเพื่อนทำคือใช้สองเท้าที่ยังว่างเปล่าจากพันธนาการกระทืบฝาอย่างแรงตามสันดานเสือสิ้นเล็บแต่กระนั้นก็ยังอาละวาดเขาอยากรู้ว่าอะไรเป็นอะไรกันแน่ให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวไปเสียที ผู้เปิดประตูเข้ามาเป็นหนุ่มน้อยคนหนึ่งเสือเพื่อนจ้องมองหน้าเขาผู้เข้ามาเป็นคนแรกแต่ไม่รู้จัก คนที่สองเป็นหนุ่มฉกรรจ์ดวงตาวาววามอย่างชนิดไม่เคยกลัวมนุษย์ไม่ว่าหน้าไหนมาตั้งแต่เกิดบุคคลผู้นี้มีรอยแผลเป็นใหม่ๆหลายแห่งที่ดวงหน้าทั้งสองเข้ามาเงียบๆไม่เอ่ยปากว่ากระไรเลยทั้งสองเสือเพื่อนก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนด้วยเสือเพื่อนทำกิริยาเหมือนอยากจะพูดหนุ่มน้อยเดินเข้ามามือของเขาที่แตะต้องละมุนละไมเขาค่อยๆแก้ผ้าที่รัดปากของเสือเพื่อนออกแล้วดึงเอาก้อนผ้าอีกก้อนหนึ่งยัดเข้าไปในปากเสือเพื่อนออกมา เสือเพื่อนคอแห้งเหมือนกระดาษทรายแต่กระนั้นเขายังไม่อยากน้ำท่าเท่าไหร่นักอยากแต่จะรู้เรื่องว่ามันเรื่องอะไรกันที่เจ้าสองคนนี้ต้องต้อนเขามาด้วยชั้นเชิงที่แม้ว่ามันจะง่ายเมื่อรู้แล้วแต่เขาก็คิดไม่ถึงว่าเขาจะจบลงด้วยวิธีง่ายๆอย่างนั้นคิดไม่ถึงหรือว่าคิดเลยไปแล้ว มันเรื่องอะไรกันหรือเอาอัวมาที่นี่ <laughs> ไพรเมืองทองหัวเราะสอนเพ่งเพียรก็หัวเราะ <laughs> ไพรดึงเอาซองบุหรี่ออกมาเขาจุดสองตัวแล้วส่งให้เสือเพื่อนตัวหนึ่งเพื่อนสั่นหน้า ขอน้ำกินอึกหนึ่งก่อนได้ไหม ไพรเมืองทองเดินไปรินน้ำใส่ขันอลูมิเนียมแล้วเอามาจ่อให้ที่ปากเสือเพื่อนก้มคอลงไป ไอ้เพื่อนเสียงคำรามพริบตานั้นเองเขาสาดน้ำเข้าที่หน้าเสือแล้วเตะหน้าเสือเพื่อนผงะหงาย ไพรสอนเรียกชื่อไพรเป็นการเตือนสติไพรยิ้มอย่างเหี้ยมเกรียมและกล้าวที่สุด ลืมตัวเขาพึมพำ อย่างมึงเพื่อนคำรามพร้อมถมเลือดออกจากปาก อย่างมึงก็ได้แต่มัดมือชกมัดมือเตะมันต้องอย่างกับกูปล่อยกูมาเราเชือดเนื้อกันทีละชิ้น เสือเพื่อนเอ้ยสอนเพ่งเพียรคลางอย่างสังเวชใจ มึงได้ทำอย่างนั้นกับใครมาบ้างเพื่อนไพรถามปืนในมือมึงที่ยิงเข้าใส่มนุษย์นับไม่ถ้วนเด็กผู้หญิงคนแก่คนที่ทำมาหากินมนุษย์ที่อยู่ในสัจธรรมทั้งหลายตัวมึงได้เคยทำอย่างที่มึงพูดบ้างไหมเสือเพื่อนแล้วเดี๋ยวนี้มึงท้ากูอย่างนั้นไอ้เสือเพื่อน <laughs> เสียงหัวเราะของไพรน่ากลัวยิ่งขึ้น ถ้าอย่างนั้นมึงสังหารกูเสีย สังหารมึงถ้ากูอยากให้มึงตายง่ายๆกูระเบิดขมองมึงตั้งแต่คืนนี้แล้วลากศพมึงไปให้ตำรวจเอาเงินสินบนได้อีกเพื่อนเอ้ยคนอย่างมึงตายง่ายได้ได้อย่างไรมึงต้องอยู่ดูตัวเพื่อนร่วมใจร่วมตายของมึงก่อนแล้วก็อยู่ดูนาทีสุดท้ายของตัวมึงเองด้วย ไพรเมืองทองกลับไปตักน้ำใหม่แล้วส่งให้สอนสอนเข้าใจสายตาของไพรดีแต่กระนั้นเขาก็ยังพูดแม้ชั่วขณะหนึ่งตัวฉันเองปรารถนาจะอารีต่อสัตว์ร้ายตัวนี้แต่ความรู้สึกฉันก็รุนแรงเกินไปเกินกว่าจะยับยั้งได้แล้วก็เชื่อว่าระงับได้อย่างยากยิ่งเหลือเกิน <laughs> เห็นใจสอนหัวเราะแล้วตักน้ำไปกรอกปากเสือเพื่อน แม้เสือเพื่อนจะเป็นคนที่มีความอดทนสักเพียงไรก็ตามยานอนหลับอย่างแรงที่เขากินผสมเหล้าจีนทำให้เขาคิดว่าชีวิตเขาจะดับไปเสียก็เพราะไม่ได้น้ำนี่แหละความพ่ายแพ้อาจทำให้เสือเพื่อนอยากตายไปเสียสิ้นเรื่องสิ้นราวแต่เขาไม่อาจตัดสินใจไม่แน่ใจว่ามันจะตายไปในทันทีทันใดที่เขาคิดว่าระยะของคนอย่างเขาจะเข้าถึงความตายแม้ว่ามันจะเป็นเวลาเพียงพริบตาเดียวเท่านั้นหรือจะเป็นขนาดชั่วกับชั่วกัน เขาดื่มน้ำที่จ่าสอนประคองส่งให้สมุนอีกสองคนของเขายังนอนกลิ้งทูดไม่ไหวติงฤทธิ์ทั้งเหล้าและยายังไม่ส่าง อยากสูบบุหรี่ไหมเล่าเกอสอนถามอย่างเย็นๆเสือเพื่อนพยักหน้าไพรเมืองทองและจุดบุหรี่ให้อีกมวนหนึ่งแล้วว่า จริงทีเดียว ต้องพยายามเป็นคนใจเย็นให้มากกว่านี้เรายังมีเรื่องต้องพูดต้องปรับความเข้าใจกันก่อนแล้วแกจะได้ไม่ต้องมาตำหนิอะไรกันอีกซ้อนหันมาถาม กุญแจมือที่เตรียมไว้พร้อมสวมใส่น้องชายคิดว่าจะสวมเขาดีหรือไม่ ไพรเมืองทองเดินออกมาข้างนอกแล้วเรียกแฝงกับหิมเข้ามา เอากุญแจไปสวมมือไอ้เผื่อนแทนลวดไฟฟ้าไอ้หิมถือคมแฝกไว้หากมันสู้ตีทีเดียวให้อยู่แต่อย่าให้ถึงตาย อีกพักหนึ่งไพรเมืองทองก็กลับเข้าไปในกระท่อมนั้นเสือร้ายลุ่มน้ำเจ้าพระยาเปลี่ยนจากลวดไฟฟ้าเป็นกุญแจมือแบบตำรวจที่จ่าโทซ้อนไปหามาเมื่อคราวไปเอาลูกกระสุนปืน แม้ว่าร่างใหญ่ทะมึนมีพละกำลังอย่างมหาศาลแต่เสือเผื่อนก็มองไม่เห็นทางว่าจะช่วยตัวเองได้อย่างไรในระยะนั้นเขาอาจคิดไปตามประสาของคนที่ยังมีลมหายใจว่าตราบใดชีวิตยังคงอยู่ตราบนั้นความหวังไม่สิ้นสูญ มือที่รวบติดกันอยู่ข้างหน้าช่วยให้อารมณ์ของเสือเผื่อนปรีเปรมขึ้นบ้างพอจะขยับขยายเอาบุหรี่ออกจากปากและเข้าปากได้อย่างสะดวก เอาละว่ามาทีเดียว <laughs> ไพรหัวเราะเรื่อยๆว่าแกอยากรู้อะไรบ้าง ข้าเองสงสัยอยู่เสือเผื่อนพยายามวางเสียงให้เป็นกันเอง ว่านี่มันเรื่องอะไรกันแกกับข้าเกิดมาไม่เคยเห็นหน้ากันเลยที่แรกสงสัยว่าพวกตำรวจ ไพรสั่นหน้าจ้องตาอันดุดันปราศจากแววแห่งความเมตตาปราณีของเพื่อนอย่างเหี้ยมเกรียม แล้วยังไงอีกเขาถาม แกจะเอาอะไรจากข้า อ๋อข้อนั้นเรารู้กันไปเองไม่ช้านักหรอกอีกไม่กี่วันเพื่อนเกลอของแกก็จะมาที่นี่วันนั้นแกก็รู้เองว่าแกและเพื่อนเกลอของแกจะได้หารือกันดูว่าความผิดทั้งมวลที่แกได้ทำมาควรได้รับโทษอย่างไรที่นี่ไม่มีใครตัดสินความผิดชั่วของแก <laughs> ซ้อนหัวเราะเมื่อไพรพูดชวนให้เขาขันว่าจะมีก็แต่เพชฌฆาตเท่านั้น ไม่สนุกเลยสำหรับเสือเผื่อนเพราะหมอยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ บอกหน่อยเถอะมันเรื่องอะไรกันให้รู้กันเสียก่อนไอ้เรื่องฆ่าแกงกันเมื่อถึงคราวข้าก็ยอมเหมือนกันแต่เมื่อไม่ถึงคราวข้าก็คิดว่าลูกผู้ชายใจเสือด้วยกันหากปรับความเข้าใจกันได้อะไรต่อมีอะไรมันคงไม่ร้ายแรงหรอกหรือไง ได้จะเล่าให้ฟังเพื่อน เราทั้งหมดเนี่ยเป็นคนบ้านจักรี เสือร้ายนิ่งงัน บ้านจักรีถล่มเพราะน้ำมือพวกเองเพื่อน เสือเพื่อนกลืนน้ำลายอย่างยากเย็น เปล่าเสียงของเสือเบาลงโดยไม่รู้สึกตัว มันชิบหายเพราะน้ำมือไอ้หงต่างหาก เอ็งอย่าคิดว่าไอ้หงจะรอดน้ำมือพวกกูไปได้ซ้อนว่าบางแล้วใครก็รับ จริงทีเดียวพี่ชายของข้าคนนี้เขาบุ้ยไปทางซ้อนเพ่งเพียรเป็นจ่าทหารเรือจ่าทหารเรือมีถึง4คนแล้วตายไป3ด้วยน้ำมือของพวกนายแสวงข้าเชื่อว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นความผิดเองอย่างเต็มไม้เต็มมือนักหรอกแต่ไอ้แสวงก็ตายไปแล้วคนที่สั่งการไอ้แสวงยังอยู่ขอสาบานกี่ร้อยวัดก็เอาทั้งนั้นคนสั่งการคือไอ้หงเพื่อนโยนความผิดให้อดีตลูกพี่เขา เพื่อนข้อนั้นนะข้าก็รู้เท่าเองรู้เองมีหน้าที่ปล้นมีหน้าที่ทำลายปล้นทั้งทรัพย์และชีวิตคน เสือเพื่อนเงียบงันไปแต่ประเดี๋ยวก่อนเพื่อนไอ้หงเป็นคนสั่งไอ้แหวงเป็นคนลุมพวกเรามันเป็นความผิดไอ้แหวงถูกไหมถูกเสือเพื่อนตอบ แต่มันตายแล้วนี่นะจะไปเอาอะไรกับมัน ก็คนที่ยังอยู่ไอ้ฮงเป็นคนสั่งความผิดส่วนใหญ่ต้องตกอยู่กับไอ้ฮงหรือไงใช่ไอ้นั่นแหละตัวการใหญ่ทีเดียว แล้วใครที่ปล้นเอาตัวพี่สาวกูไปใครที่ยิงล้อมบ้านกระทั่งแม่กูถูกเผาทั้งเป็นในกองไฟ เสียงไพรเมืองทองสั่นสะท้าน ใครเป็นคนทำ เสือเพื่อนไม่อาจให้คำตอบได้ บ้านผู้คนที่เกิดมาไม่เคยทำความข้างแค้นให้ใครบ้านของคนที่ทำมาหากินด้วยความสุจริตได้รับความเหนื่อยยากมาแต่ปู่ย่าตาชวดต้องวอดวายในกองเพลิงสมบัติที่สะสมมาวิบัติลูกแม่พลัดพรากจากกันด้วยน้ำมือใครไอ้เพื่อน อย่างไว้ลายเสือเพื่อนตอบ กูกับพวก ขอบใจมึงมากที่ตอบอย่างลูกผู้ชายแล้วคนเหล่านั้นทำอะไรให้เป็นที่เจ็บช้ำน้ำใจมึงได้เงินได้ทองไปแต่ว่ามึงส่งชีวิตของเจ้าของเงินเจ้าของทองเหล่านั้นไปนรกหรือสวรรค์กูก็ไม่รู้มึงได้อะไรจากนั้นเล่าเงินทองมึงเอาไปซื้อหาสิ่งของพึงพอใจของมึงได้แล้วชีวิตคนมึงได้อะไรตอบแทน เราเองจะเอาอะไรจากข้า ชีวิตแม่กูตายไปแล้วก็ถ้าอย่างนั้นหากว่ามึงเป็นกูมึงจะทำยังไง เพื่อนนิ่งไปอีกถ้ามึงเป็นกูมึงก็ต้องเอาชีวิตกูแม่กูเกิดมามึงไม่เคยเห็นมึงยังสังหารได้แล้วกูเป็นลูกต้องเสียแม่ให้กับน้ำมือและน้ำใจยิ่งกว่าสัตว์ของมึงเรื่องอะไรกูจะปล่อยให้มึงลอยนวลต่อไป ยิงข้าเสียเถอะนั่นเป็นคำพูดที่หลุดมาอย่างเด็ดเดี่ยวของคนที่ปลงตกมองเห็นแล้วว่าสภาพอย่างที่ตนได้รับนี้ไม่มีทางหลุดไปได้ทางเดียวที่มองเห็นคือความตาย ยิงมึงมันยังไม่คุ้มแล้วเองจะเอาอะไรจากข้าอีก กูมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าชีวิตทุกชีวิตที่ได้ก่อกรรมทำเข็ญให้กับพวกกูยังสาหัสกูไม่ปรารถนาจะให้ดับไปด้วยน้ำมือของกูหรอกไอ้เพื่อนแต่มันต้องจบลงไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งแต่ยังก่อนเพื่อนเวลาที่ว่ายังมาไม่ถึงจนกว่าชมรมแห่งนี้จะเต็มไปด้วยไอ้พวกมนุษย์หนีนรกมาเกิดอย่างพวกมึงมึงมาพร้อมหน้ากันเมื่อไหร่พวกนั้นน่ะมึงรู้เอง นั่นเป็นความหวังของเสือเพื่อนตราบใดที่ลมหายใจยังมีอยู่ตราบนั้นหนทางเสือเพื่อนก็คือหนีถ้าหนีได้มีสองทางย้อนกลับมาเล่นงานมันหรือเตลิดไปสุดเหนือสุดใต้ในชั้นต้นนั้นเจ้าหนุ่มน้อยหน้าสำอางจะมองเห็นความน่ากลัวสักน้อยก็หาไม่แต่บัดนี้จอมโจรเกือบจะยอมรับแล้วว่าเจ้าหนุ่มหน้าสำอางคนนี้แหละที่มีอะไรต่อมีอะไรอีกหลายอย่างน่ากลัวน่ากลัวเสียยิ่งกว่าไอ้ที่มีเคราดกหน้าเหี้ยมไม่ว่าจะเป็นแบบไหน เมื่อไพรเมืองทองออกมาจากกระท่อมลับเขาได้รับรายงานจากฮิมมูรดิน เมียตะแก่ตื่นแล้วโวชิบหายเลยจะเดือดร้อนผู้หญิงไพรพึมพำเขาปลอบกันเงียบไปแล้วกิ่งรายงานต่อย่องไปดูหน่อยเอาแต่ฟังก็ได้ไม่มีประโยชน์รำคาญลูกตาเปล่าๆว่าแต่พวกเราตอนนี้ต้องทำงานอย่างหนักสักหน่อยเรื่องเรือจ้างเรือแท็กซี่ที่เราไปเช่ามาแน่ใจเหรอว่าเขาไม่เกิดสงสัยอะไรขึ้นไม่มีเลยแฝงตอบไอ้เจ้าของเรือมันกลับต่อว่าเราน่าจะเอาไปขนฝิ่นเถื่อนงั้นก็ปล่อยให้มันเข้าใจอย่างนั้นแหละดี แดดในตอนเช้าเหลืองอร่ามและทวีความร้อนแรงยิ่งขึ้นเป็นลำดับบางคราวมีลมพัดมาเฮือกเฮือกเป็นระยะเสียงนกเสียงการ้องเอ็ดอึ่งไพรเมืองทองยิ้มได้บ่อยครั้งขึ้นอารมณ์เคร่งเครียดของเขาผ่อนคลายลงมากเมื่อได้ตัวเสือเผื่อนตัวร้ายเข้ามาอยู่ในกำมืออย่างง่ายดายชนิดไม่คาดฝัน อันที่จริงหากกล่าวว่าการได้เสือเผื่อนมาอยู่ในมือคราวนี้ตาหย่อยเป็นตัวการก็ว่าได้เชิงเจ้าชู้ที่แกได้กาหลงเป็นหนทางพาไปสู่ความสำเร็จราวกับเล่นกล เรื่องนี้เราต้องคิดกันต่อว่านางลำดวนมีความจำเป็นเพียงไรหรือไม่สอนเอ่ยขึ้นผู้หญิงคนนั้นเป็นคนเจ้าความคิดรุนแรงมากผู้หญิงคนนั้นเคยแสดงความเห็นกับพวกพ้องและผัวมันในทางที่ต้องการนาเราด้วยการฆ่าใครคนหนึ่งหรือมากกว่านั้นซึ่งมีตัวฉันรวมอยู่ด้วยเพราะว่าพ่อฉันเขาว่าเป็นคนขลาดถ้าโดนปืนเข้าทีสองทีแกคงรีบขายนาโดยด่วนและผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เกิดมาที่จะทำความดีอะไรเขาอยู่ในดงของคนร้ายมีความมักมากในกามคุณทั้งที่เขาเป็นเมียเจ้าของโรงสีเขายังหักหลังผัวเขาเลือกเอาผู้ร้ายฆ่าคนตายเป็นชู้จิตใจเขาใฝ่ต่ำเพียงไรไอ้หงมันหมายรักสมัครหญิงโดยทุ่มความตายให้กับทุกชีวิตที่ขวางหน้ามันอยู่ส่วนไอ้เผื่อนหักหลังเพื่อนพ้องก็เพราะหญิงไอ้สองคนนี้ต้องสิ้นสุดลงด้วยผู้หญิงแต่นั่นก็เป็นจุดที่ฉันยังมองไม่เห็นว่าจะจัดการกับคนพวกนี้ด้วยวิธีแบบไหนดูไปก่อนถ้าเราได้อีเนยหรืออีลำดวนนั้นมาก็ดีเหมือนกันฉันอาจคิดได้แล้วอีกาหลงลังของอาจารย์เป็นยังไงหิมถามไม่มีทางไพรว่าเว้นเสียแต่ว่ายายนั่นจะเป็นพวกเรา ก็เกลี้ยกล่อมสอนเพ่งเพียรให้คำแนะนำต่อแต่ต้องกินเวลามากแม้จอมอาจารย์เราจะเป็นประโยชน์มากก็ตามแต่ก็เป็นประโยชน์ในบางคราวแกก็ไม่รู้ตัวถ้ารู้ตัวอาจพาเรื่องเลอะมากขึ้นเวลาไม่คอยท่าแล้วทุกอย่างต้องเร่งร้อนรวดเร็วงานหนักที่สุดคือการเอาตัวไอ้หง เวลาเนี้ยเชลยของเรามี5แล้วสินะ <laughs> ไพรหัวเราะในลำคอเปลืองข้าวสุกเอาการอยู่ เก็บมันเข้าใต้ถุนบ้านสัก3ไม่ไงเหลือไว้2พอหิมแสดงความเห็นกูเชื่อเอง หิมมูลดินสารภาพด้วยถ้อยคำอันเหี้ยมหาญที่สุดแล้วหิมมูลดินก็สารภาพด้วยถ้อยคำอันเหี้ยมหาญที่สุดว่า ฉันทำไม่ได้หากว่าเขาเหล่านั้นเป็นคนที่เกิดมาไม่รู้จักกันหรือเขาทำความเจ็บช้ำให้กับฉันเพียงเล็กน้อยแต่นี่ เสียงหิมแผ่วลงแต่นี่ เรามีเพื่อนร่วมเป็นร่วมตายกันฉันไอ้ไพรไอ้กิ่งไอ้แฝงไอ้น้อย ทุกคนที่นี่ทำได้อย่างที่ฉันคิดว่าฉันทำได้เมื่อเรานึกถึงว่าเราเสียไอ้น้อยของเราไปอย่างไรใครเล่นงานไอ้น้อยเราทั้งที่มันไม่ได้ทำอะไรผิดมันตายเคียงศพจ่าเอกแหลม กรามทั้งสองของจ่าโทซ้อนบทกรอดขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยินวาจาอันเร้ารึงใจของเจ้ามูลดินที่เป็นคนหน้าเป็นอยู่ตลอดเวลาเขาจึงรับว่า เอ็งพูดถูกใจหิมใจเอ็งไม่ได้เหี้ยมโหดเลยเราฆ่าก็เหมือนกับเอ็งทำได้ มีอะไรมันเหนี่ยวรั้งเราไว้หิมมูลดินพูดต่ออย่างเศร้าๆ เราเคยขโมยไก่วัดเพราะเราเล่นสนุกมากเกินไปเราเคยขโมยขนมจีนกินนั่นก็เพราะเราอยากแกล้งแต่เนื่องจากมันเป็นคนหน้าเลือดขูดเลือดพวกเรามากเท่านั้นเองเราไม่เคยคิดปล้นฆ่าหรือเอาลูกสาวหลานสาวจีนไทยมาข่มขืนเราไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นเลยแต่ไอ้พวกนี้เป็นคนอย่างนั้นเพราะมันหวังกันอย่างเดียวคนจะเป็นใหญ่ได้ต้องฆ่าคนฆ่าให้เป็นที่รู้จักกันเงียบๆด้วยนะว่าฆ่าใครแล้วใหญ่โตโดยเจ้าหน้าที่หรือกฎหมายบ้านเมืองทำอะไรมันไม่ได้ฉันเป็นคนแทงนายแสวงแต่ก็ไม่ได้แทงเพราะอยากเป็นคนใหญ่คนโตแทงเพราะนายแสวงเป็นต้นเหตุให้ไอ้น้อยของเราตายแล้วทำไมไอ้แจ้งไอ้นาคฉันจะฆ่ามันไม่ได้ส่วนไอ้เพื่อนอ๋อฉันไม่อาจเอื้อมหรอกมันเป็นเรื่องของไพรเขา เมื่อฮิมมูรดีนเล่นตลกพูดตลกหรือขัดคอล้อเลียนผู้ใดไม่มีใครกลั้นหัวเราะได้เลยสักคนในหมู่ของเขาแต่เมื่อเขาเอาจริงพูดเรื่องนี้ดวงตาที่ฝังอยู่ในดวงหน้าดำคล้ำของเขานั้นไม่แตกต่างอะไรกับถ่านที่ลุกโพลงในตาอันเร่าร้อนมันหมายถึงความลึกซึ้งในความรู้สึกเลือดวิญญาณอันเจ็บปวดด้วยความหมายเช่นนั้นสำหรับฮิมมูรดินเขาทำได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรและทุกคนก็เชื่ออย่างปราศจากข้อสงสัย มนุษย์เราย่อมต้องได้รับผลจากเหตุที่จงใจกระทำไม่ว่าจะเป็นผลดีหรือผลร้ายย่อมมาจากเหตุเสมอไป นายแจ้งก็ดีนายหน้าก็ดีแม้เขาจะมีความเป็นอยู่อย่างสะดวกได้เพียงไรก็ตามแต่อิสรภาพที่หมดไปความปรารถนาย่อมบังคับให้คนเราดิ้นรนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนทั้งสองเมื่อรู้ว่าตกอยู่ภายใต้อำนาจของใครแล้วก็ปรารถนาจะดิ้นรนหนีอย่างสุดเหนี่ยวเลยทีเดียวใครจะไปรู้เมื่อไหร่มันจะเล่นงานเราขนาดไหน นายแจ้งปรารภกับนายนาคความร้อนรนของคนทั้งสองไม่แตกต่างอะไรกันเลยทั้งยังบอกไม่ได้อีกด้วยว่าใครมากกว่าใครบางคราวนายนาคเกิดความรู้สึกว่าในฐานะที่เขาได้ให้ความสว่างแก่ไพรเมืองทองกับพวกถึงพฤติการต่างๆที่นายหงนายของเขาและเพื่อนร่วมกันทำอย่างละเอียดละอออาจเป็นผลดีกับเขาบ้างความรู้สึกเช่นนี้ก็เอาแน่นอนอะไรไม่ได้คนเราลงตกในสภาพอย่างนั้นไม่มีอะไรประกันอย่างแน่นอนว่าตัวเองจะเคราะห์ดีหรือกลายเป็นบุคคลที่ต้องรับบาปในพฤติการหนหลังซึ่งแท้จริงนั้นตัวเองก็ได้ร่วมมือสร้างอย่างเต็มไม้เต็มมือเหมือนกัน ทั้งสองตกอยู่ในสภาพเดียวกันกลางคืนในห้องนั้นมืดเสียยิ่งกว่าเข้าถ้ำเขาทั้งสองไม่แตกต่างจากลิงดุสองตัวที่ถูกล่ามโซ่ไว้คนละมุมห้องเมื่อทั้งสองฝ่ายยืดหยุ่นมาสุดปลายโซ่มือเขาก็ห่างกันเพียงศอกเศษ ในชั้นต้นเขามองเห็นทางหนีได้โดยไม่ยากนักเมื่อโซ่ที่ข้อเท้าเขาเป็นเพียงแต่โซ่มีกุญแจแม้จะรัดสักเท่าไหร่เขาก็ยังหวังว่าจะหนีหลุดไปได้ด้วยความสามารถอย่างใดอย่างหนึ่งที่เขามีหรืออาจเป็นเพราะได้รับการสนับสนุนจากโชคชะตาซึ่งมักเล่นตลกทั้งดีและร้ายให้ความสำเร็จและวอดวายปาฏิหาริย์ได้เท่าๆกัน ชายหนุ่มที่เป็นทหารเรือคนนั้นทั้งสองถือว่าเป็นมหาศัตรูอย่างบรมวายร้ายเป็นที่สุดเมื่อเขาผู้นั้นสามารถดัดแปลงสภาพของเหล็กขนาดเขื่องให้กลายเป็นตรวนแล้วสวมเข้าที่ข้อเท้าคนทั้งสองอิสรภาพที่แสงสว่างน้อยๆในความหวังของเขาก็เลยเหลือแต่ความมืดมนมองไม่เห็นอะไรอีกเลย เขาอยากสูบบุหรี่ใจแทบขาดแต่บางคราวหากไม่มีผู้คุมอยู่ด้วยเขาก็หมดหวังที่จะได้สูบบุหรี่ สำหรับคนที่ติดบุหรี่อย่างทั้งสองคนนี้ขณะที่อยู่ในสภาพที่ได้รับทุกขเวทนาอันไม่เคยเป็นมาก่อนไม่มีอะไรที่เขาปรารถนามากเท่าบุหรี่อารมณ์ครุ่นคิดที่เต็มไปด้วยความกระวนกระวายหากได้บุหรี่สักมวนหนึ่งมันจะช่วยได้มากแต่เขาไม่มีโอกาสได้แตะต้อง ในบางคราวของแจ้งก็ดีหน้าก็ดีไม่ผิดกับน้ำที่เดือดพล่านและบางคราวของคนใดคนหนึ่งก็เห็นสภาพของอีกคนหนึ่งเหมือนคนบ้าที่กำลังคลั่งอาละวาดอย่างน่าทุเรศดิ้นโครมครามส่งเสียงร้องเอะอะกระชากโซ่อย่างไม่ปราณีปราศัยขาของตนซึ่งในที่สุดก็บอบช้ำไปเองบางคราวอีกคนหนึ่งระงับสติได้ก็มักจะปลอบโยนว่า ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกเพื่อนเอ้ยทำอย่างนั้นไม่ช่วยอะไรแม้แต่น้อยนอกจากขาเราเจ็บ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งกำลังคลั่งก็ร้องว่ากูอยากตายว่ะอีกฝ่ายหนึ่งกลับเห็นว่าเราก็อยากตายแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ตายทำอย่างไรไม่มีทางอื่นหรอกนอกจากกั้นใจตายเท่านั้นเอง ในระหว่างที่พวกพ้องของไพรไปดำเนินการในตลาดเมืองสิงห์นั้นเฉลยของเขาได้รับความห่วงใยพอสมควรข้าว2ห่อเนื้อเค็ม2ชิ้นเคืองๆขนมปังอีกคนละแถวน้ำกินอีก2ขันใหญ่ อ้าวสำหรับเวลา2วัน เจ้าคนเอาเข้ามาให้บอกเขาแล้วให้บุหรี่สูบอย่างเต็มที่ก่อนจะจากไปทั้งสองได้อ้อนวอนอย่างน่าสงสารเพราะคนที่เอาเข้ามาให้นั้นคือฮิมมูรดินเขาไม่เห็นด้วยกับการที่จะให้ไม้ขีดไฟกับบุหรี่ไว้เพราะไพรเมืองทองกำชับอย่างหนักแน่นว่าไม้ขีดไฟให้ไม่ได้เป็นอันขาดไม้ขีดไฟก้านเดียวอาจทำให้แผนของเขาทั้งหมดวอดวายลง บุหรี่เอาไว้ได้ฮิมพูดหน้าตาเฉยแต่ไม้ขีดไฟไม่มีแล้วเขาก็โยนบุหรี่ให้ซองหนึ่ง บุหรี่ซองนั้นทำให้ความบ้าคลั่งของนายแจ้งเกิดขึ้นจนนายแจ้งฉีกกินเสียหมดทั้งซองทั้งนี้ยังความเศร้าใจแก่เพื่อนเกลอเขาอย่างยิ่งแต่นายนาคนั้นได้ใช้ความพยายามอย่างสุดแรงเพื่อระงับไม่ให้ตัวต้องตกอยู่ในสภาพเดียวกับเพื่อนร่วมเป็นร่วมตาย ทั้งสองถูกย้ายไปขังไว้ยังกระท่อมที่สร้างขึ้นใหม่อย่างลวกๆแต่มีความแข็งแรงและมิดชิดยากยิ่งที่จะหนีเล็ดลอดไปได้ เมื่อไพรกับพวกต้อนเอาเสือเพื่อนกับพวกมาได้ไพรได้เข้าไปเยี่ยมเฉลยเก่าของเขานายแจ้งก็ระเบิดออกมาว่าเขาอยากให้ไพรยิงขมองเขาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเสียที ข้าตายเองจะได้ภาคภูมิว่าชนะข้าเขาพูดเหมือนเยาะเย้ยแต่สายตาของอีกฝ่ายหนึ่งมองเขาอย่างเย้ยยิ่งไปเสียกว่าที่เขาพูด